มาดูการเป็นมัคคุเทศก์หนึ่งวันนะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ แล้วก็มีความรู้พอเรามีความรู้เราสามารถเอาพุทมันออกไปได้
ได้ฝึกทักษะการพูด
เกียรติบัตรมัคคุเทศก์มอวิชาการปัตตานีด้วยนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะซึ่งเราเพิ่งตื่นนะ การเป็นมัคคุเทศก์อันดับแรกที่ต้องทำคือต้องกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำงานนะตอนนี้ก็แต่งตัวแบบพร้อมแล้วนะทุกคนเนี่ยสตาฟมัคคุเทศก์มอปัตตานีนะทุกคนเจ็ดโมงสี่นาทีนะแปดโมงเนี่ยเขานัดให้ไปเจอกันที่ลานพระบิดาการเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยเราต้องตรงต่อเวลานะฮะที่จะทำงานนะครับผมเวลาแปดโมงเช้านะฮะอยู่หน้าตึก เอ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเพื่อนๆก็จะมีรถที่เราจะพานักเรียนเนี่ยไปเยี่ยมชมว่าเป็นมัคคุเทศก์กันนะฮะวันนี้นี่ก็จะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานของเราต่างๆเวลาแปดโมงเช้าก็มาถ่ายรูปกันที่ลานพระบิดาก่อนมาดูการเป็นมัคคุเทศก์หนึ่งวันนะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะ
ก็วันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบเลยแล้วรอดูหน้างานอีกทีนึง
นี่ครับ
พร้อมครับ
พร้อมแน่นอนนะ
พร้อมหลับครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ โอเค รับหน้าที่เป็นอะไรบ้างครับ เป็นมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์ กองใหญ่รบกวนนั่งข้างในให้เต็มก่อนแถว E กับแถว D ว่างอีกหนึ่งที่การเป็นมัคคุเทศก์เป็นประสบการณ์อย่างนึงนะที่เราต้องจัดระบบจัดระเบียบแถวให้มันแบบอยู่ข้างหน้าให้เต็มอะไรเงี้ยมันเป็นแบบกระบวนการเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นป้ายสตาฟแล้วก็ คิว อาร์ code สแกนแบบประเมินของนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาอยู่ในนี้ชื่ออะไรนะครับ
ที่รถครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็งานวันเลยครับวันนี้แน่นมากไม่มีเวลาว่างเลยที่จะแบบได้พาตัวเองแบบไปในเที่ยวไปอะไรแบบเหมือนคนนี้
แต่ อ๋อ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถแล้วนะฮะเพื่อนๆทุกคนเป็นมัคคุเทศก์นะเป็นไกด์อะไรประมาณนี้พานักเรียนหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมมอวิชาการเนี่ยให้เขาได้รู้จักสถานที่ต่างๆภายในมหาลัยแล้วก็งานมอวิชาการเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคนขับรถของเรานะครับผมแบมมังนะครับผมโอ้รอเด็กมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการเป็นมัคคุเทศก์จะเจอปัญหาอะไรบ้างมาดูกันเลยครับข้างในเลยครับผมจากโรงเรียนไหนครับเนี่ย ดารุณศาสตร์วิทยาขึ้นรถพาชมในมหาลัยไปไหมครับ
ไปไหม
เดี๋ยววันนี้เหนื่อยแน่เสียงแหบแน่บอกไว้เลย
ไม่คนนี้แบก <laughs> เดี๋ยวช่วยด้วยกันแหละ
นี่น้องๆนะฮะน้องๆที่มาจากโรงเรียนไหนกันบ้างคะเนี่ย
เอาบอกมาบอกกล้องบอกไม่บอกบอก พัฒนาวิทยา
อพวกับดารุณศาสตร์นะฮะ
วันนี้งานวันนี้แบกเขาอาจจะลงในนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่ให้
คุณโฆษณา ก็เป็นรอบที่สองที่เราผ่านมานะขอบคุณมากนะครับ
ครับขอให้ enjoy นะครับ
ขอให้สนุกกับคณะที่ใช่ เจอกันใน YouTube นะฮะ
เจอกันค่ะ
โอเคใครจะไปเที่ยวในมอของเราก็สามารถเที่ยวได้นะครับรถเขามีสามคันนะฮะทั้งหมดเขาจะเวียนแบบนี้ตลอดเวลาเลยถึงประมาณห้าโมงเย็นข้างหลังก็จะเป็นอาคารพีคลินิกครับคนเยอะมากคนขับรถเราครับ สุดตายฮะ การเป็นมัคคุเทศก์ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่าเราต้อง active ในการพูดเราต้องพูดตลอดเวลาซึ่งทำให้บางทีเสียงแหบเสียงหายได้นะครับจะมีเด็กๆจากโรงเรียนเดชะนะจะมีน้องๆหลากหลายโรงเรียนมากที่ที่มาเยี่ยมชมกันนะฮะ พักเที่ยงแล้วเหรอ
ยังยังเหลืออีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะไปรับชาชา
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้โอ้ energy เยอะแบบเยอะแบบมากๆ
เช้า จริง
แต่ก็สนุกไม่ไปฟัง
เชื่อแน่นอนว่าคนนี้ไปไกลแน่นอนในอนาคตปีสองปีสามปีสี่โอ้
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคตอนนี้ก็ออกแล้วนะฮะเพื่อนๆมหาลัยของเราจะเป็นมหาลัยที่ติดอยู่กับทะเลเลยครับผมใช่เป็นมหาลัยแล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งก็คือ Blue Lake ครับผมเด็กนักศึกษาที่เรียนเสร็จช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนั้นครับผม
อ๋อ
เขาเรียกว่าอ่าทะเลสาบ Blue Lake
บลูเล็ก
สถานที่เที่ยวในมอ น้องขออนุญาตถ่าย vlog ด้วยนะฮะ
ได้ค่ะได้เลย
ค่ะแต่พี่ไม่ควรไม่ไม่ควรสะพายกระเป๋าไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
แสบ
ไกด์มอคุเทศก็พาพี่ชาชา เป็นดาราท่านหนึ่งนะครับ นี่คือตึกสิบเก้า มหาลัยนะฮะ บ่ายโมงนะฮะเพื่อนๆทุกคนบ่ายโมงสิบเก้านาทีซึ่งตอนนี้เราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะแต่เดี๋ยวเนี่ยผมก็จะไปละหมาดแล้วก็เริ่มงานต่อบ่ายโมงครึ่งนะฮะทุกคนเหมือนเดิมเลยการทำงานมัคคุเทศก์บริการแล้วก็คอยเป็น guideline ว่าในมอมีจัดกิจกรรมอะไรคอยบอกให้คนที่มาเนี่ยได้รับรู้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปละหมาดแล้วเจอกันช่วงบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองไปเฮ้ยสวัสดีสไตล์
ไม่อยู่ปีสี่
เชื่อ ไม่เชื่อเดี๋ยวต้มอีก ต้มจนเปื่อยไหมขยันจังเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่บาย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 
ตรงนี้ข้างหลังผมก็จะเป็นร้านอิฐนะครับจะมีเซเว่นตรงข้ามหลังจะเป็นเซเว่นแล้วก็ร้านดูในมอของเรานะแล้วก็ข้างหน้าเขาจะเรียกว่าลานลาเมก็คือสนามกีฬาของเด็กในมอจะมารวมตัวกันตรงนี้ผมฝั่งนี้จะเป็นตึกพละนะครับหรือว่าศึกษาศาสตร์เป็นของเอกพละศึกษาเป็นโรงยิมนะฮะที่จัดแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันฟุตซอลแล้วก็บาสเกตบอลประมาณนี้นะสถานที่แต่ละสถานที่ในมอครับผมก็พามาดูนะเป็นมัคคุเทศก์เลยในการนำเสนอสถานที่ต่างๆที่อยู่ในมอครับการเป็นมัคคุเทศก์อ่ะมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ง่ายด้วยต้องมีคลังคำศัพท์แล้วก็คลังความรู้ค่อนข้างเยอะอยู่ที่อยู่ในหัว เราจำเป็นจะต้องอ่านเยอะๆพออ่านเยอะๆเนี่ยเราก็มีความรู้พอเรามีความรู้เราสามารถเอาพูดมันออกไปได้เราสามารถพูดในสิ่งที่เรารู้ว่าตรงนั้นตรงนี้มีอะไร เป็นช่วงบ่ายนะเพื่อนๆเหนื่อยมากเลยสู้ไหมยาซินสู้ไหม
ฮะ
สู้ไหมฮะ
สู้ครับ สู้
ฮาวาสู้ไหม
จะหมดแล้วห้าโมงแล้ว
เอาจริงอยู่มาสี่ปีก็ปีหนึ่งได้นั่งเอ้ยได้นั่งกี่รอบเอง
ยังใช้ไม่คุ้มนะ
ใช้ไม่คุ้มค่ะเธอไม่ไม่คุ้มเลย
นี่มาจากโรงเรียนไหนกันบ้างครับ
พัฒนาอิสลามค่ะ
พัฒนาอิสลามโชว์สโลแกนของโรงเรียนหน่อยนะครับผมมาจากพว น้องๆมาจากพวกันนะ อะไรนะวอย่อมาจาก อ๋อที่ไหนอะยารังใช่ไหมอยู่มไหนกันแล้วครับเนี่ยมสี่อ๋อมห้ามหกอีกสองปีตอนนี้ก็ศึกษาดูก่อนว่าคณะไหนที่สนใจเนาะน้องบอกว่าจอดอะไรตรงนี้ใช่ไหมน้อง
ค่าผ่านทาง ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
แข่งผลิตภัณฑ์จากชุมชนได้ที่สี่ นี่จะบินกลับลอนดอนละน้อยใจ
โอเคบาย
บายครับ กาเรียนอยู่ปีไหนครับ ปีสองเมื่อกี้บอกอยู่มสี่ใครมันอยู่มสี่
ก็อยู่ปีอะไร ปีสอง
จริงเหรอ
ผมไม่ได้บอกให้ชูสู้ตายผมบอกปีอะไร
น่ารักได้อะไรบ้างจากการเป็นมัคคุเทศก์ภาพรวม
ก็ได้รู้จักน้องๆต่างโรงเรียนที่มาเข้ากิจกรรมของมอวิชาการ
ก็ได้ทำ
อะไรได้ฝึกทักษะการพูดให้ความรู้ด้านนี้
อ๋อตอนเนี้ย
ก็ประมาณนั้นครับ
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเป็นมัคคุเทศก์หนึ่งวันนะครับ นอกจากการได้ประสบการณ์เนี่ยก็ได้เกียรติบัตรมัคคุเทศก์มวิชาการปัตตานีด้วยนะครับผมได้ประสบการณ์มากมายกับการคุยกับคนการเข้าหาคนการปรับตัวกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือว่าเด็กนักศึกษาเองหรือว่าคนนอกแขกที่มาเยี่ยมชมเนี่ยก็รู้สึกว่าเราต้องมีกระบวนการเรียนรู้ตลอดเวลาก็ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามเพจกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาด้วยครับผมกยศนั่นเองฟรีได้นอกจากเกียรติบัตรแล้วยังได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่ๆ จากการที่เราได้ขึ้นรถนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะทุกคนอย่าลืม follow subscribe
subscribe subscriber
กดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งตรงนี้ตรงนี้ยังมีกดกดอะไรอีกครับ
กดกระดิ่ง
กดอะไรอ่ะกดแชร์กดแชร์และกดไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะคะ bye
บ๊ายบายพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
เอครับ
Bye bye see you
See you เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
ได้อยู่ใน TikTok
Back when I was eighteen, we used to live in daydreams. Then woke up in our twenties. Life passed us by so quickly. Said I'd put you.